สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับ วิลัยให้โชคครับ ครับช่วงแรงๆครับ ของวันที่ ยี่สิบเก้านะครับแดดลมลมตกครับสี่โมงแรงห้าโมงแรงครับ พา เอฟ ซี มาติดตามตัวเลขแนวทางครับ สุดสรุปโค้งสุดท้ายครับเซียนพิมายนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายเลยนะครับคลิปนี้นะครับ อ่า เอฟ ซี นะครับเข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสารครับตัวเลขแนวทางจากทางช่องนะครับ ครับสำหรับตัวเลขเซียนพิมายนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับเปิดตัวครั้งแรกนะครับก็ถือว่าแตกเด้อครับตรงๆกันมา สองสามงวดติดกันแล้วนะครับ หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ สรุปโค้งสุดท้ายครับ ตอนเย็นๆของวันที่ยี่สิบเก้า ตัวเลขแนวทางของเซียนพิมายครับ เพิ่นสิฟันสิเน้นให้เป็นตัวใด เฮาก็มาเบิ่งกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางหนึ่งกรกฎาคม เอาครับบอๆหลายใหญ่ห่างคลิปนี้นะครับ เป็นสุดสรุปโค้งสุดท้ายกันเลยครับของเซียนพิมาย นะครับ แยกบนแยกล่างให้พร้อมนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ คือเก่าคือเดิม ที่แคปหน้าจอว่าเป็นนะครับล่อเลย เตรียมสมุดปากกานะครับ จดกันเลยนะครับใบเป็นแนวทางเบิ่งเปรียบเทียบกันครับตัวเลขนะครับของ เอฟ ซี ของคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพื่อมีตัวมักตัวชอบเฮาก็ยังตามบ่มักกับปล่อยผ่านนะครับ เซียนพิมายโค้งสุดท้าย หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าเพิ่นสิมีตัวใดแน่ฝากตอนกัน อ่าครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน นะครับ มาแล้วครับ เฮา ทำคลิปสดๆกันเลยนะครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับช่วงแรงๆ เขากำลังเขียวกระจีนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับนี่ครับเซียนพิมาย หนึ่งกรกฎาคมหกหกครับโค้งสุดท้ายครับ บนวิ่งไปที่เจ็ดครับ วิ่งเจ็ดเม็ดเดียวเลยแนวทางครับมีสี่สุด มีเจ็ดแปด เจ็ดสี่ สองแปด สองสี่ ครับเซียนพิมายเพิ่นเด่นไปที่เจ็ดแปดกับเจ็ดสี่เด้อครับสำหรับสุดบน โค้งสุดท้ายของเพิ่น นะครับเด่นไปที่ เจ็ดแปด เจ็ดสี่เน้นๆสองคู่กันเลยสำหรับบน และการล่างนะครับวิ่งไปที่สี่เม็ดเดียว แนวทางครับมีสี่สุดคือกัน มีสี่หนึ่ง สี่สาม แปดหนึ่ง แปดสาม แนวทางของเพิ่นเด่นไปที่สี่หนึ่งกับสี่สาม สำหรับล่างนะครับเซียนพิมายโค้งสุดท้ายนะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอว่าเป็นคือสิจดท่านนะครับ ตัวเลขแนวทาง นะครับบนวิ่งเจ็ดเม็ดเดียวทวนอีกรอบหนึ่งนะครับบนวิ่งเจ็ดเม็ดเดียว แนวทางครับมีเจ็ดแปด เจ็ดสี่ สองแปด สองสี่เด่นสองคู่ครับเจ็ดแปด กับเจ็ดสี่อ่ามักชอบเฮากะจังตาม บ่มักกะปล่อยผ่านนะครับโค้งสุดท้าย ล่างครับทวนอีกรอบหนึ่งล่างวิ่งสี่เม็ดเดียว แนวทางครับมีสี่หนึ่ง สี่สาม แปดหนึ่ง แปดสาม เด่นไปที่สี่หนึ่ง สี่สามสำหรับล่างนะครับ ถือใจครับ เอฟ ซี สำหรับคนงบหน่อยนะครับเพิ่นเด่นไปบนสองชุดล่างสองชุด นะครับเด่นไป อ่ามักชอบหรือถืออกถือใจแบบใด เฮาก็จังตามบ่มักปล่อยผ่าน อ่าจากของตัวเลขแนวทางครับให้มาเป็นแนวทาง ทางช่องเฮาก็เสนอเป็นแนวทาง ฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับ ใจจริงอยากให้มีโชคมีลาภกันสุขุสุขคนนะครับ เอฟ ซี เฮาอยากให้มีโชคมีลาภให้โชคโชคมันๆกันสุขุสุขคนนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยหนึ่งกรกฎาคม โค้งสุดท้ายครับเซียนพิมาย ครับสำหรับเลขวิ่งเพิ่นนะครับเซียนพิมายก็ถือว่าเดินดีเด้อครับ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดที่บ่มักเพิ่นประกบคู่ให้ก็ลองเอาเลขวิ่งนะครับตัวเด็ดๆมาประกบของเพิ่นก็ได้นะครับ วิ่งบนเจ็ดวิ่งล่างสี่ นะครับเซียนพิมายเฮา ครับแคปหน้าจอไว้พิจารณากันเป็นแนวทางเด้อครับ ตัวเลขนะครับ แต่ละสำนักมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดา เข้ามาเข้ากันจังตามครับบ่มักปล่อยผ่านทางช่องเสนอเป็นแนวทาง เพื่อเป็นแนวทางนะครับเอา ให้โชคๆมันๆกันแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางครับ อ่าครับช่วงแรงๆครับแดดอ่อนๆนะครับมาบ้านสวนกันนำคลิป ตัวเลขแนวทางสุบสรุปโค้งสุดท้ายครับของเซียนพิมายมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ นะครับ เอฟ ซี ทางช่องเฮา อ่าครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ นะครับท้องไร่ท้องนาบ้านสวนนะครับ การทำคลิปสดนะครับ เอฟ ซี อ่าบ่ได้จากบอกหลายใหญ่ห่างเด้อครับก็ต้องขออภัยนะครับ กว่าจะทำเวลาได้แปดนาทีครับบ่แม่นธรรมดานะครับ เอฟ ซี คือสิรู้กันดี แปดนาที ขึ้นเป็นอย่างต่ำนะครับ บ่รู้ว่านะครับ เอฟ ซี สิเบียนายบอนะครับกะธรรมดานะครับเฮากับพูดคุยกันไป เบิ่งภาพบรรยากาศช่วงแรงๆนะครับท้องไฮ่ท้องนาเฮาไปนำ สำหรับ เอฟ ซี อยู่ต่างถิ่นนะครับไปทำมาหากินนะครับ ทุกทั่วทุกสารทิศนะครับบ่ว่าสิเป็นทางเมืองนอกเมืองหน้านะครับทางต่างถิ่นนะครับ อ่าบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เฮาอยู่ทั่ว ทั่วโลกเลยนะครับอ่าบ่ว่าสิเป็นไต้หวันเกาหลี อิสราเอลฮ่องกงแถวเอเชียเฮานะครับ โซนไปทางยุโรปอเมริกาก็มีคือกันนะครับเยอรมนี สหรัฐ อ่าครับกะมี เอฟ ซี คอมเมนต์กันมาหลายว่าอยู่ต่างถิ่นก็ติดตาม นะครับ อ่าก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับ แล้วก็ในเมืองไทยเฮาที่ไปทำงานอยู่ต่างถิ่นนะครับคนอีสานเฮา ชลบุรีระยองกรุงเทพสมุทรปราการนะครับทำมาหากิน จันทบุรี ครับ แล้วก็หลายๆจังหวัดที่บ่สามารถที่สิเอ่ยได้นะครับเป็น เอฟ ซี ทางช่องเฮา ให้มีโชคมีลาภกันกับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับ ช่วงนี้ก็เอา สรุปโค้งสุดท้ายครับของเซียนพิมาย มาฝากมาตอนกัน เอาครับเบิ้งตัวเลขอีกรอบนึงนะครับก่อนเสียมลากัน ในคลิปนี้นะครับให้ เอฟ ซี ได้เบิ้ง ตัวเลขแนวทางอีกรอบหนึ่งนะครับเอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับ โค้งสุดท้ายครับเซียนพิมายนะครับบนวิ่งเจ็ดเม็ดเดียว แนวทางครับเจ็ดแปด เจ็ดสี่ สองแปด สองสี่ อ่าบนเพิ่นเด่นไปที่เจ็ดแปดกับเจ็ดสี่เด้อครับ ล่างวิ่งสี่เม็ดเดียวครับ แนวทางมีสี่คู่ครับสี่ หนึ่ง สี่ สาม แปด หนึ่ง แปด สามเด่นไปที่สี่ หนึ่งกับสี่ สาม ล่างนะครับ อ่าเบิ่งสคริปต์ให้ดีโค้งสุดท้ายท้ายสุดกันแล้ว ตอนเย็นๆของวันที่ยี่สิบเก้าให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับส่งๆมันๆลำรวยสุขทุกท่าน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ